สวัสดีจ้าพี่น้อง เข้าสวนรดน้ำผักคือเก่าจ้ะ บ่ได้รดมาหลายมื้อเพราะว่าอากาศมันเริ่มเย็นเนาะแม่ทิพย์ก็บ่รด บัดนี้สิเข้ามาเก็บ บวบฝรั่ง เป็นหนึ่งจิ้มน้ำแจ่วจ้ะพี่น้อง ลูกใหญ่เก็บเลย เครือนี่มึงต้นนี่นะ มีอยู่สี่ลูกจ้ะพี่น้อง งามต้นนี่งามเป็นลูกติดลูกดี บวบฝรั่ง ซ้ำนี่กำลังพอกิน สิเก็บออกบ่ใหญ่เขาแก่หลาย บางหน่วยบางบางหน่วยกะบ่สมบูรณ์เด้อพี่น้อง แม่ทิพย์สิเก็บตัวนี้นำก่อน เนี่ย นี่เห็นโอ้ยมึงเขากรอบมึงข้างในเขาพี่น้อง พูนะ ว่ามันเด็ด กรอบหลาย เดี๋ยวเด็ดออกดีๆกันพี่น้องบ่ให้มันมีหยัง นี่ มันเหลือแต่เงาเขา บัดนี้ก็มา หันมาทางนี้ ช่วงนี้กำลังเป็นแบบ เป็นลูกหลายพี่น้อง มึงทางนี้ทางนี้บ่ค่อยสมบูรณ์เด้อพี่น้องเห็นบ่ต้นเขา ทางนี้ มันอยู่เงาเดียวกันไอ้อยู่ มันอยู่คนละต้นแต่ว่ามันอยู่หลุมเดียวกันพี่น้อง เห็นบ่ปลายจะเริ่มแหลมแต่ว่าก็ โอเคอยู่เนี่ย คือเน่าแล้วพี่น้องเห็นบ่เน่าละ ปลายเน่าแม่ทิพย์จะเอาออกกัน เขาสิบ่ได้แย่งอาหารผู้อื่นนะเห็นบ่ ปลายเขาเน่า เขาบ่สมบูรณ์ปานใด ก็เอาออก ต้นนี้ก็ใหญ่ละเด้อนี่แต่ก็บ่สมบูรณ์เด้อพี่น้องเอาออก ให้เขาเป็นใหม่ อึ๊บ เนี่ย ต้นบ่สมบูรณ์ปานใดเด้พี่น้องต้นนี้ มันเป็นบางต้นไหมจ๊ะ บางต้นก็สมบูรณ์บางต้นก็บ่สมบูรณ์ เขาเพิ่งจะเริ่มเอาต่อยอดออกเครือไหมจ๊ะพี่น้องนี่เห็นบ่ พวกมันนี่ของเขา เป็นเครือยาวออกไหมจ๊ะ ตอนแรกมันก็จะอยู่เงาเนาะจ๊ะเนาะบัดที่นี่เริ่มยาวออกมาเรื่อยๆ นี่แหละจะคือบัวฝรั่ง มันนี่ แม่ทิพย์ก็สิมาเก็บต้นนี้นำ ต้นนี้ก็หลายหน่วยเด้อพี่น้อง มึงคนนะ หลายหน่วยก็มีสมบูรณ์มั่งบ่สมบูรณ์มั่งคือกัน เพราะว่ามันหลายเนาะจ๊ะเนาะ นี่เห็นบ่เครือเขาจะยาวออกไปจังซี่จ้ะ ไปจังซั่นถ้าแบบว่ามัน มันอยู่โดนมันก็สิเลื่อยไปเรื่อยๆจังซั่นล่ะจ้ะพี่น้องแต่ว่านี่เขาเดี๋ยวจังหน่อย หนาวมากก็ ตายละจ้ะ เห็นบ่ ต้นนี้ก็ มีหลายหน่วยจ้ะแต่ว่าแม่ทิพย์ บ่ทันเก็บดอกตัวนี้ แม่ทิพย์สิเก็บแต่หน่วยเขาใหญ่ก่อน หน่วยน้อยก็สิบ่ทันเก็บ ต้นนี้ก็มึงเนี่ยจ้ะพี่น้อง มึง กำลังงาม ต้นนี้ก็ดี สี่หน่วย แม่ทิพย์สิเก็บเอาหน่วยนั่น นี่ต้นนี้พอเก็บหน่วยนี่พอเก็บแล้วพี่น้องเห็นบ่ เก็บออกคือแบบว่าให้ สิบ่ได้แย่งอาหารกันมึงไง สิ เก็บบวบฝรั่ง ปีหน้าจะอาจจะ ปลูกเพิ่มเด้อจะบวบฝรั่งนี่เพราะว่ากินดี กินดีกินแซ่บจ้ะพี่น้องละเฮ็ดกินทั้งแบบ ใส่สลัดก็ได้ทั้งแบบว่าเฮานึ่งเฮาแกงเฮาเฮ็ดหยังได้หลายอย่างแม่จ้ะพี่น้อง กินแซ่บว่าซั่นเถาะ กินสดๆก็ได้หรือเฮา ไปทำการนึ่งการหยังก็ได้มึงแม่ทิพย์เก็บไปจักหน่วย ห้าหน่วยพี่น้องเก็บห้าหน่วย ห้าหน่วยเด้อมื้อนี้ บวบฝรั่ง ผู้บางคนมันก็ไปตำแทนแตงเด้พี่น้อง แทนแตงแทนมะกอ นี่เลยห้าลูกเนาะวันนี้จะเก็บไป เก็บแล้วไม่ใช่จะเก็บ ห้าลูก เก็บเก็บเรื่อยจะพักนี่เก็บเรื่อยอยู่บวบฝรั่งนี่จ้ะ วันนี้ก็จะเอาไป เอ่อไม่ไม่ที่ชอบหนึ่งไหมจ้ะหนึ่งแล้วก็ เอ่อกินสดๆจังสันกินไอ้แบบหนึ่งแล้วกินจังสัน กินก็น้ำพริก พออะไรจ้ะมัน ต้นใหญ่ต้นน้อย ไม่ที่บ่ค่อยได้รดน้ำได้พักนี่เพราะว่ามัน อากาศมันเย็นจ้ะ ปีหน้าแม่ทิพย์สิเฮ็ดใหม่แม่ทิพย์สิลดการปลูก ม้วนนี่ลงสิให้มันเหลือหน่อย สิปลูกบ่กี่ต้นพวก กะหล่ำแม่จ้ะ สิปลูกให้หน่อยลงกะหล่ำนี่บรอกโคลีก็สิปลูกอยู่แต่ว่ากะหล่ำสิลดลงเพราะว่า กะของบ่ค่อยกินพี่น้อง เนี่ย เป็นหัวเขาไงหัวกะหล่ำ สิ ก็ไม่ทิพย์ว่าสิปลูกสิลดลงเพราะว่า เป็นหัวหมดเลยเด้อพี่น้องแต่ว่า เป็นหัวหมดแล้วแต่ว่ากับของบ่ค่อยกิน ปลูกตั้งแต่ปลูกมายังพันกินจากหัวพี่น้อง ตัดให้ผู้อื่นแน่ กับของตัดไปใส่ตู้ไว้ซื่อๆบ่ยอมกินจักเที่ย กะหล่ำนี่คือแบบว่าถ้ากินก็กินตั้งแต่เป็นหัวหมดเลยนี่จ้ะ แม่ทิพย์สิโละแปลงแล้ว กินตั้งแต่เฮ็ดเอ่อไอ้นั่นพี่น้อง เฮ็ดไอ้ สปริงโรลแม่จะเฮ็ดไอ้ ปอเปียะน่ะแนวอื่นก็บ่ค่อยกินแม่จ้ะ ต้นนี้กะหล่ำม่วงค่ะกำลังเป็นหัว เดี๋ยวนี้บ่ได้รดน้ำเลยเพราะว่า แม่ทิพย์เศร้าแล้วเศร้ารดล่ะ คือสิปล่อยเขานะ นี่ก็เป็นหัวเลยจ้ะพี่น้อง นี่ก็เป็นหลายหัวแล้ว แต่ว่าแม่ทิพย์สี บ่ค่อยอันนี้เขา บ่ค่อยกินปีหน้าจะลดการปลูกลงกะหล่ำให้มันเหลือหน่อยกว่าเก่า บรอกโคลีจะปลูกคือเก่าอยู่แต่ว่าสิลดกะหล่ำลงมึงแน่พี่น้อง หัวเล็กหัวน้อยเป็นหัวเมิดต้นเล็กต้นน้อยพี่น้องมึงแน่ ต้นเล็กต้นน้อยเป็นหัวเมิดกำลังห่อก็มี หรือห่อแล้วสิ เนี่ยกำลังห่อเนี่ยม้วนนี่ห่อแล้ว มึง เนี่ย กะหล่ำพันธุ์นี่จังจังหัวงามหัวใหญ่ บ่แม่นหัวใหญ่จ้ะหัวแน่น ไอ้พันธุ์ที่ผ่านมาที่มึงตอนแรกน่ะหัวบ่ค่อยแน่นพี่น้อง เนี่ยพันธุ์นี่เขามันจะเป็นหัวแน่น แน่นเอียดเลยเด้อจ้ะพี่น้องนี่ข้างในเขาไหมจ้ะ ปลูกสิปลูกพันธุ์นี่แล้วก็สิปลูกน้อยๆสิบ่ปลูกหลายคือเก่าพี่น้อง มึงเล็กๆน้อยๆมึงเขากำลังเริ่มห่อหมด แต่ว่าหั่ง กระของบ่ค่อยกิน ก็เลยสิลดการปลูกลงเพราะว่ากระของบ่ค่อยกินนะ เนี่ยกะหล่ำ แต่ว่าโตนี่กินดีอยู่นี่โตไอ้ อ่า บรอกโคลีอะจ้ะมึงเก็บกิน เก็บจนเกลี้ยงพี่น้องบรอกโคลี พารอสวนคือเก่าจ้ะพี่น้องพารอสวนคือเก่า อ่า กะหล่ำนี่สิ ปลูกหน่อยลงปีหน้า ปีนี้ พ่อซ้ำนี่คือแบบบ่เฮ็ดหยังแล้วคือพยายามเคลียร์แปลงไหมจ้ะ ก็ ตั้งแต่ปลูกมายังพันได้กินจากหัว เก็บเข้าไปไว้อยู่ข้างบ่กินไหมพี่น้อง เนี่ย กะหล่ำนี่จ้ะ ก็เลยว่าปีหน้าสิเปลี่ยนใหม่สิปลูกหน่อยลง เพราะว่ากะของบ่ค่อยกินนะเก็บให้แต่ผู้อื่นนะ เลยว่า ปลูกแนวกับของกินปลูกอยู่แต่หังปลูกหน่อยลงนะจ้ะพี่น้อง จังซี่จ้ะ ไปก่อนนะจ๊ะเนาะคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบายเด้อจ้าเด้อพาเลาะสวนคือเก่าจ้า